สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มาทานข้าวกันก่อนครับทุกคน วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน วันนี้มีแกงไก่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แกงไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ หรือต้มไก่นะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน มาส่งกำลังใจครับ มาทานข้าวกันก่อน กินข้าวกินปลากันเนาะ กินข้าว ก็มีต้มไก่แล้วก็ผลไม้ก็มีฝรั่งนะครับ ฝรั่งแล้วก็เป็นขนมปังนะครับ เป็นของหวานเนาะ ขนมปังของหวาน กินให้อิ่มนะครับ กินให้อิ่ม เพื่อที่จะได้มีพลังนะครับ ไปสู้งานกันต่อไปนะครับ ทานให้อร่อยเนาะ ทานให้กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ กินให้ท้องอิ่มไว้นะ แล้วก็พักผ่อนเนาะ มีเวลาก็งีบสักหน่อย พักสายตากันสักหน่อยเนาะ แล้วก็ตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตา แล้วก็ไปสู้งานกันต่อนะครับ มาส่งกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ